อยู่จนเช้าเมื่อคืนไม่ได้นอน กำลังจะหลับจะนอนที่ไรทุกครั้งก็เผลอไปคิดถึงเธอก็ทำให้ฉันนั้นนอนไม่หลับเพราะฉันนั้นได้แต่นั่งเพ้อคิดถึงหน้าเธอไป ที่ก็น่ารักเรากันอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่
ถ้าไม่เป็นการรบกวนจะร้องให้ฟังอีกสักเพลงจะเป็นไรไปไหมครับ ยังไงอะไรนะ กี่เพลงก็ได้เราเตรียมมากี่เพลงนะฮะ อ้าวรู้อีก รู้อีกรู้ซะงั้น อ่ะช่วยกันร้องนะครับอีกสักเพลงหนึ่ง
เธอเห็นว่าฉันมองเธอก็เธอไม่ใช่เรื่อง ที่เธอคิดก็แค่เพียงส่งซิกแค่เข้ามาชิดโดยไม่ต้องพูดจาถ้าเธอน่ะคิดฉันก็ไม่ติดแค่จะไม่บอกใครว่าเธอน่ะชอบฉันก่อน U N G
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ทั้งสองคนนี้นะบอกเลยว่าใช้คำว่าหล่อและน่ารักยังน้อยไปอีกเนาะ
ครับผม
โอ้โหหล่อมากๆน่ารักมากๆอ่ะเดี๋ยวมาพักนั่งคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกัน
ครับผม
ครับผม
นะครับเหนื่อยไหม
ไม่ไหนครับ ขอแป๊บหนึ่งครับ
โอเค อ่า
ครับผมพร้อมครับ
ครับ
อ่าโอเค มาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าถามนิดนึงทั้งสองคนนี่รู้จักกันมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เอาจริงก็ถ้าสมมติว่านับจริงๆประมาณ สี่ห้าปีประมาณนั้น
โอ้สี่ห้าปีเหรออุ้ยนานนะ
ครับผม ครับ
แล้วแบบรู้จักกันนานขนาดนี้มีเรื่องที่แบบรู้ใจกันไหม
มีครับบางบางอย่างก็จะเรียกว่าอะไรมันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆมันก็จะรู้ว่าอ่ะอย่างอย่างเอโอมอย่างงี้มันก็ไม่ไม่กินเนื้อ
อ่า
กินแต่หมูอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีก็ ก็สมมติว่ามีข้าวมาเราก็จะรู้อ่ะเราก็จะพอเดาๆได้ว่ามันน่าจะกินอะไรเลย
เออ อ่าอ่าอ่าอ๋อ
ครับ
อย่างนนนท์ก็ถ้าไม่อยู่โรงหนังก็อยู่ห้องนอนสองอย่างอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะจริงเหรอ
ครับมีแค่นั้นแหละครับ
ใช่ไม่ก็ร้านร้านร้านอาหารอะไรอย่างงี้
อ๋อชอบดูหนัง อ๋อ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องไลฟ์สไตล์อ่ะพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนชอบแบบไหนสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอรู้ครับก็พอรู้ว่ามันต่างกันสิ้นเชิงระดับ
สิ้นเชิงเลยเหรออย่างอย่างเรานี่ชอบแนวไหน
ใช่ครับ อย่างอย่างผมเวลาแต่งอ่ะสมมติถ้าถ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแนว street แนวอะไรอย่างเงี้ยใส่สบายสบายใช้ชีวิตง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อแนว oversize นิดนึง
ใช่ครับ
อ่า แล้วอย่างเราอะฮะโอม
ใช่
แล้วอย่าง
ก็จะเสื้อเชิ้ต
อ่าเสื้อเชิ้ตชอบใส่
เชิดเชิด
เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก
เสื้อเชิ้ต
อ๋อ
ครับอะไรอย่างนั้น
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
เออก็คนละแนวเลยเนาะ
ครับ ใช่คนละแนว
ครับ
คนละแนว
แล้วแล้วแต่เวลาไปเวลาเรียกว่าอะไรอะ free time อย่างเงี้ยมันก็จะ
ครับ
ก็จะ ทำกันคนละอย่างสนใจคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋ออ่ะคนหนึ่งชอบแบบเนียบๆนิดนึงส่วนอีกคนหนึ่งชอบแบบว่า street
ครับ สบาย เขาฟิตเนส
เออ
ดูกล้ามเขาดิ
คือผมมาคิดว่าผมมาแข็งแรงมากนะคือ
อ่า
เออ
ช่วงคอนเสิร์ตเนี้ยผมโถมตัวเอง สิบโมงเที่ยงคืนทุกวัน
โอ้โหสิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ คือสมมติซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมดนตรีเสร็จอะผมเข้าฟิตเนสต่อเพราะผมมีโชว์ต้องถอดเสื้อ
ครับ อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยทุกวันจนแบบจนมันมีช่วงหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วแต่ผมบอกร่างกายตัวเองว่าอย่าเพิ่งขอให้จบงานนี้ก่อน
อ่า อืม
จนพอจบงานอะประมาณสามวันหลังจากจบงานผมไม่รู้สึกสักวันเลยว่าวันไหนที่แบบผมสดชื่นจนนั่นแหละอยู่ดีๆก็ป่วยขึ้นมาก็เลยแบบอ่ะมันเอาคืนละ
โอ้โห นะ
อย่างเต็มรูปแบบก็เลยต้องยอมรับไป
ครับ
อืม
นี่แหละครับขนาดคนออกกำลังกายยังหนักขนาดนี้
ครับ
เออเห็นเลยนะว่าเขาเนี่ยทุ่มเทกับแฟนๆอย่างมากนะต่อให้ร่างกายเขาไม่ไหวเนี่ยเขาก็สู้เพื่อให้งานออกมาดีเนาะโอ้โห
งานนี้ที่สุดละ
ที่สุดแล้วนะแหมของเรานะระวังด้วยเรื่องสุขภาพ
ใช่
ครับ
นะครับอันนี้ตัวอย่างแล้วนะ
รอร่างกายเช็คบิลอยู่ฮะ
<laughs> นะครับและแน่นอน รักสุขภาพแบบนี้ดีเลยเพราะว่าทางดอยคำนะเรามีผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศนะครับมาให้เลือกซื้อซึ่งทุกคนเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่ามะเขือเทศเนี่ยมีเพลงนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อเกมเพลย์นะครับ ก็เป็นเชฟแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยครับ
อืม หรอเรื่องอะไรครับล่าสุด
ก็ตอนนี้กำลังจะฉายนะครับ เรื่อง Work from Heart ครับ เป็นซีรีส์วายเหมือนกัน
อ๋อ Work from Heart อืมหล่อไหม อ๋อหล่อ อ่ะถามเชฟเกมนิดนึง
ครับ
ทั้งสามเมนู signature ของทางงานเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าทั้งสามเมนูนี้นะครับผมคืออยากจะบอกว่าดอยคำเนี่ยวันนี้พาโอมแล้วก็ณนนท์นะครับผมแล้วก็ทุกคนเนี่ยพาไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันนะครับผม
ครับ ครับ
ก็คือเดี๋ยวเราเริ่มด้วยเอ่อพระอาทิตย์ขึ้น
อ่า
พระอาทิตย์ที่กำลังสว่างนะครับผมแล้วก็ช่วงช่วงเวลาที่โรแมนติกมากก็คือช่วง
อ่าฮะ
sunset
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำสามเมนูนี้ครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนว่าทั้งสามเมนูนี้เนี่ย
ครับ
คือดอยคำเขาคิดมาอย่างดีเลยนะครับว่าในสูตรแต่ละอันเนี่ยครับผมคือเหมาะกับในช่วงเวลาไหน
ครับ
คืออย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความเผ็ดร้อนแบบที่โอมชอบ
ปลุกหน่อยปลุกตัวเองหน่อย
ใช่ปรุงหน่อยมีความแบบร้อนๆนิดนึงซูซ่านะครับผม
ซูซ่าหน่อยเออเดี๋ยวซูซ่าหน่อย
แล้วก็ส่วน sunshine เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะมีมะเขืออบแห้ง
ครับ อ่า
อ่าก็จะมีเนื้อให้เคี้ยวก็จะมีความรู้สึกว่าเคี้ยวๆหนึบๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับที่เราชอบคืออ่าเป็น
ครับ
sunset
ดูก่อนดูก่อนดีกว่าดูก่อนดีกว่าดูก่อนดีกว่าครับ
อ่ะดูก่อนดีกว่า ดูก่อนดีกว่า
ดูก่อนดีกว่า
อ่ะดูก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ดูก่อนเดี๋ยวผิดพลาดครับเชิญครับเชิญครับเชฟครับ
เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้
อ่ะ
shaker ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เริ่มแรกเลยเราจะใช้น้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับผม
ครับผม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูนะครับว่าหนาขนาดไหนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตหากรรไกร
อืม ครับผม หากรรไกรฮะกรรไกร
กันไกลครับกันไกลครับ
หากรรไกร
อ๋อเขาเปิดให้อยู่แล้ว
กันไกล กันไกลเอาไว้ทำอะไร
เอาเปิดให้อยู่แล้วโอเค
โทษทีนะครับตาเล็กนิดหน่อย
อ๋อโอเคครับ
โอเค
ครับ
นี่ผมขอบคุณแฟนๆจริงรู้ไหมว่าตอนนี้นะครับเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับงานนี้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วโอ้โห สุดยอด โอ้โหปรบมือให้กับตัวเองเลย
อ่ะอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยดอยคำจะมีสูตรของเขานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
adapt นิดนึงเพื่อที่จะให้เอ่อพอกับภาชนะที่เราจะใส่
ครับ อืม
ครับผม
อ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทให้ดูเลยว่า ความเข้มข้นของเขาเนี่ย
ครับ
เยอะแค่ไหนนะฮะอันนี้คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ
หนึ่งร้อยมิลนะฮะ หูยเข้มข้นมากเลย
นี่นะฮะ นี่
อ๋อ
เทใส่ลงไปเลยครับ
หนึ่งร้อยมิลนะครับจำได้ไหม
ร้อยมิลครับร้อยมิลครับ
อ่าร้อยมิล
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ไม่ ไม่อยากจะแฉเหมือนกันครับว่าสูตรแปะไว้ตรงนี้แล้ว
จริงปะเนี่ยขอดูด้วยดิ
ไม่เชฟทำเลยครับเชฟทำเลยครับ
ครับผมได้ครับ
อาใช้ทำอะไรครับมา
ต่อมาเลย
เชฟเชฟเชฟอย่ามาดูเหมือนผมผมอ่ะผมสองคนอ่ะไม่มีประสบการณ์
อ๋อโอเคได้ครับผม
เออ
เชฟเชฟลุยเลยครับ
อ่า
เออยังไงถ้าจำสูตรไม่ได้ก็บอกนิดนึง
อ่ะได้ครับเชฟเชฟสกิดมาเดี๋ยวผมดูให้
พูดเล่น อ่ะต่อมานะครับผมเป็นน้ำมะม่วงดอยคำนะครับผมนี่เลย
ครับผม
อ๋อผสมน้ำมะม่วงด้วย
ผสมน้ำมะม่วงครับ
เออหุยสูตรนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ
อุ้ย
ประมาณเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ
เจ็ดสิบห้ามิลนะครับ
สีน้ำมะม่วงนี่น่ากินมากเลยนะครับ
เนาะ
คือปกติผมเป็นคนชอบน้ำมะม่วงมากนะชอบมากๆเลยอ่ะแบบเวลาไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่หาน้ำมะม่วงที่แบบ
สีเหลืองเลยนะฮะ
ยาก
อืม
ยากไม่บางบางทีบางทีมันต้องหาให้แบบว่าเราชอบด้วยอ่ะแบบมันต้องเข้มข้นรสชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่บาง
เออ รสชาติ ถูกไหม เออ
บางที่ก็อาจจะแบบเป็นมะม่วงแบบเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แต่ผมว่าของดอยคำอะใกล้เคียงสุดเลย
กลมกล่อม
ใช่
ใช่
อืม
โอเคเสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลยครับ
ครับผม
ครับ
เทลงไปเลย
ต่อมานะครับรู้ไหมครับว่า มะเขือเทศเนี่ย
ครับ
เป็นผักหรือผลไม้
อันนี้เป็นที่ต้องเถียงกันนะครับทางข้างบนนะครับข้างบนคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้ครับ
เออ ผัก
เป็นผักนะครับฝั่งนี้แหละครับ อะไรนะฮะ
อันนี้บอกผลไม้
อันนี้ผลไม้ฝั่งนี้ครับ อะไรนะฮะ เป็นผักเป็นผักเชฟครับเป็นอะไรกันแน่ครับ
เออฝั่งซ้ายบอกผักฝั่งขวาผมบอกผลไม้
จริงๆแล้วถูกทั้งหมดเลยนะครับ
ยังไง เอาเหรอ
ทำไมครับเชฟครับ
ใช่ครับผมคือถ้าเกิดว่าตามวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยคือ
ครับ
tomato เนี่ยจะถือว่าเป็น
ครับผม
fruit นะครับผมเพราะว่าเขา
อืม
อ่า
เกิดมาจากดอกไม้
ครับ
เสร็จแล้วก็ถูกผสมพันธุ์นะครับจนกลายมาเป็นลูก
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าในฐานะของความเป็นเชฟนะครับผม
ครับ
ครับ
คือเอ่อทางฝั่งวิทยาศาสตร์เขาก็จะบอกว่าเป็นผลไม้
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
ทางฝั่งเชฟเนี่ยคือการที่ทำอาหารให้เกิดเป็นความเป็นศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะถือว่า
ครับ
tomato เนี่ยนะครับเป็นผักครับ
อ๋อ
ใช่ก็แล้วแต่บริบทว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง
ครับ
วิธีวิธีการแยกผักกับผลไม้ของของในฐานะเชฟนี่คืออย่างไรครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผักนะครับผม
ครับ
มีได้หลายส่วนมากไม่ว่าจะหัวรากแกนโอ้โหเยอะมากใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเยอะมากจริงๆส่วนผลไม้เนี่ยก็คือจะต้องเกิดจากดอกไม้
อืม ครับ ครับ
แล้วมีเม็ดอยู่ด้านใน
อ่า
เท่านี้เลยครับ
อ๋อ
อันนี้ถึงไหนแล้ว
โอเค
ครับ
เนี่ย
ถึงไหน
เออเมื่อกี้เออห้าน้ำผึ้งห้าสิบมิล
น้ำผึ้ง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 
เดี๋ยว
ครับน้ำผึ้งห้าสิบมิล
น้ำผึ้งห้าสิบ
ถึงน้ำผึ้งห้าสิบแล้ว
ครับ
โอเคครับ
อ่ะ
ต่อได้เลยครับเชฟครับ
ประมาณหนึ่ง
โอเค
ประมาณ
เอาตาม
ครับ
หนึ่ง
เอาตามสูตรดีกว่าครับเชฟครับ
เออ
อย่าตามใจพวกผมเลยครับ
นะครับ
โอเคครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ต่อมาเลยก็คือเดี๋ยวเราจะเช็คนะครับผม
เช็คอ่า
เชฟนี่ต้องเชฟบะไหมครับ
เชฟปะ
อันนั้นเชฟอันนั้นเชฟ
อ๋อเชฟอ๋อโทษโทษครับโทษครับ
คนละเชฟนะฮะ
โทษครับโทษครับโทษครับ
เดี๋ยวก็จำไม่ได้อีกนะครับว่าใส่อะไรไปแล้ว
เออน้ำน้ำน้ำแข็งนี่ติดป่ะครับอยากได้ที่กระแสไหมเพื่อนผมกระแสเก่งมากเลย
จริงเหรอเหรอ
เราแซะน้ำแข็งให้เป็นรูเลย
เอ้ยจริงป่ะ
เดี๋ยว ฟังแล้วแปลกๆนะฮะอ่ะ
อ่ะ
ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเช็คนะครับผม
อ่ะ อ่ะลองเช็คหน่อยเช็ค
ครับ
ด้วยวิธีการเช็คเนี่ยก็
ไง เออ
ไม่มีอะไรเลย
มีท่ามีท่าที่แบบว่าทำให้
เออ มีท่าไหม
สมมติ สมมติเชฟครับคือ
เห็นผมเห็นผมเห็นเขาโยนเขาโยนขึ้นได้
ได้ครับเดี๋ยวไปโยนไปถึงชั้นเอ่อเท่าไหร่ละชั้นสี่เลยนะครับรอรับนะครับแล้วเดี๋ยวโยนกลับลงมา
ถึงเหรอ ไม่น่าถึง จริง
อ่า
ด้วยนะฮะ
เหรอ
พูดเล่น
เออเชฟครับมีท่าที่ทำให้เราสองคนดูโปรขึ้นไหมฮะ
มีครับผม
ท่าไหนครับ
จริงเหรอ
ท่านี้ครับ
อ๋อ
ตอนแรกนะครับผมจะต้องถืออย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ อ่าถืออย่างนี้ครับ
ยืดแขนออกไปนิดนึง
อ่า
อ่า
จำไว้จำไว้จำไว้
เพื่อให้เป็นจุดสนใจนะฮะ
จำไว้
เพื่อให้เป็นจุดสนใจทุกคนมองนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็
อ๋
อ่า
นี่ซ้ายทีขวาทีเหมือน
อ อ่าอ่า
อ่า
ทำเหมือนทำเป็นฟังอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้เชฟฟังอะไรครับ ฟังอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับ
แต่ฟังเขานิดนึงนะฮะเสียงน้ำแข็งกระทบกันนะครับ
ได้ครับ อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่เปิดยากมากครับ
อย่างไรครับ มีท่าในการเปิดไหมฮะ
มีครับผม
คือเวลาผมดูหนังมาเนี่ยเขาจะมีท่าเปิดของเขาเชฟมีท่าประจำของเชฟไหมฮะ
เออ ใช่ไหม ท่าไง
มีครับคือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเปิดเนี่ยมีได้หลายแบบนะครับผมก็ไม่ว่าจะเอาน้ำอุ่นมาประคบนะครับอันนี้ก็คือ
ยังไงฮะ ครับ จริงไหมเนี่ยจริงเหรอ
เย็น จริงๆจริงคือเราต้องการให้อุณหภูมิของเหล็กตรงเนี้ยครับผม
อ่ะอ่ะฮะมันคลายตัวเหรออ๋อโอเค
ดาวลงใช่ คือมันก็จะง่ายขึ้นในการเปิดนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือแค่
อ่ะฮะ ครับ อ๋อเคาะ
เคาะเขานะฮะนี่เลย
อ๋อ โอเค
อ่าง่าย
เขาก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออ
ๆครับ
อ่ะแก้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทุกคน
ภาชนะใส่ภาชนะครับใส่
นะครับอ่ะ
ฮะ
ภาชนะ
นี่เลย
โอเค
เราต้องเทองศาไหนไหมฮะมีมีมีไหมฮะ
ฮะ
หมายถึงว่าแบบถ้าสมมติว่าเราจะต้องเทดูโปรคือเชฟครับตอนเนี้ย
มีป่ะ
ตอนเนี้ยคือผมคุยกันสองคนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เราดูโปรขึ้นนิดนึงเราเราดูไม่แบบว่า ไม่ดูแบบ
ไม่ดูแบบมือใหม่
ไม่ดูแบบมือใหม่
เออ
เอาจริงๆไม่ตั้งโปรทุกคนก็มองว่าโปร
อ่า
เอ
อ๋อโอเคครับได้
แล้ว
อ
ครับงั้นตามนั้นเลยครับเชฟครับ
โอเคครับต่อเลยนะครับผมนี่เห็นป่ะครับผมแบบชูขึ้น
เอาเลยฮะ
อ่าชู
มาเพื่อแบบ
เออ
ขึ้นมา
ยกให้ทุกคนสนใจตรงนี้ก่อน
อ่า
ครับผม อ่าเท
แล้วก็เทครับ
โอ้ถ้าถ้าหกหมดเลยนี่ไฮนะได้หนึ่งไฮเลยนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเติมน้ำแข็งขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ
อ่ะ โอเค ใครจะชิม
เดี๋ยวผมชิมให้ผมชิมให้ผมชิมให้
ชิมไหม อ่ะ เราชิมดีกว่า
เออ
อ่าอ่ะคุณหลอด
เสร็จแล้วนะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะ
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบนะครับ
ยังครับผม
อย่างไรครับ
ต่อมาเลยจะเป็นช่วงของการ decoration นะครับผมก็คือการที่ทำให้เอ่อเครื่องดื่มของเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะครับ
ครับผม อ่าดูสวยงาม
ใช่เดี๋ยวเราจะเติมออริกาโน่นะครับผมลงไปท็อปปิ้งด้านบนให้นิดนึงนะฮะ
ครับผม อ่ะฮะ
ครับผมอ่า
อื ม
ดูสวยสดงดงาม
เออ
อ่า
เสร็จแล้วนะครับ
เรียบเรียบร้อยยัง
ยังครับ
ยังอีกอ่ะยังนะครับอ่า
จริงๆเป็นเมนูที่ทำยากง่ายง่ายนะฮะแต่ว่าไม่รู้ทำไมอยู่ดีรู้สึกว่ามันยาก
ทำง่าย ใกล้ละอ๋ออันนี้โอเคแต่งหน้านิดนึง
อ่าโอเค สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
เออสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้าย
เราจะใส่ลูกชุบ
ลูกชุบอ๋อนี่ลูกชุบเหรอ
นี่ ลูกชุบครับผม
อ๋อ
อ๋อลูกชุบเหรอครับ
นี่ลูกชุบนะฮะ
ผมนึกว่าพริกจริงนะ
ขโมยสักอันได้ไหมครับ
ได้ครับผมแต่ว่าอย่าลืมเหลือให้ตกแต่งด้วย
เอออร่อยไหม
โอ้ย
เออ
นี่นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเมนูเครื่องดื่ม
เรียบร้อย
Sunrise
อ่า
อืม
อ่ะณนนท์
ครับ
ชิมสักเล็กน้อยดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง
ต้องคนไหมครับ
ไม่ต้องคนเลยครับ
ไม่ต้องคน
โอเค
เชฟให้แล้วครับ
เออเป็นยังไงครับ
สดชื่นนะ
สดชื่นป่ะ
สดชื่นเลยมันเรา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 ต้องวิเคราะห์แบบแบบเหมือนนักชิมด้วยไหมหรือว่าเราเราปล่อยปล่อย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงฮะ
เออ
คือมันจะมีความมันจะมีความมันไม่เหมือนน้ำผักเลยครับผมมันจะเหมือนมันจะมีความเอ่อหวานต้น
ครับ อืม
พอกลางๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าเริ่มเริ่มเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดๆและปิดท้ายด้วยความแบบความเผ็ดของโทบาโก้นิดๆหน่อยๆเรียกว่าอร่อยเลยครับถือว่า
อ่ะฮะ อ่ะฮะ เออ
อ่ะตอนเช้าเราบอกเลยว่าได้
ดื่มปุ๊บนี่สดชื่นเลย
สดชื่นเลยสดชื่นเลยสมมุติว่าตอนเช้าๆเราตื่นมาแล้วเราต้องเออ
ใช่ไหม ขี้เกียจตอน เช้าที่ขี้เกียจ
present present โปรเจกต์เจ้านายวันนี้โอ้
เออ
ไม่ได้เลยจริงๆป่ะเราไปเจอเจ้านายดีกว่าครับ
ดื่มปุ๊บเป็นไง เออ
แต่ว่าก่อนที่จะไปก็คือต้องตื่นขึ้นมาเพื่อทำเมนูนี้ก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากทำก็มีอยู่ที่บูธ
ได้เลยได้เลย หรือหรือว่า ไม่อยากทำหรือว่าจะจ้างเชฟไปทำเลยก็ได้
เออ
นะฮะ
เออ
ยังไงก็ติดต่อมาได้นะ
ได้ได้ไหมครับ
ไอ้ติดต่อได้เลยเหรอ
ครับ
สมมติว่าแบบว่าอยากจ้างเชฟไปคุยแบบสักสักเอ่อวันละชั่วโมงตอนเช้า
เออ
ครับ
เออ
เชฟเชฟทำไปด้วยคุยไปด้วย
อย่าคุยเยอะนะครับผมเพราะเดี๋ยวจำไม่ได้นะ
เออ
ได้ครับอร่อยครับอร่อยเรียกว่า
โอเค
อ่ะ
อร่อย
ขอบคุณครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะใกล้
ผมถือให้ไหมครับ
โหน้ำมะเขือเทศนี่เข้มข้นมากเลยเนาะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ ครับก็ชอบชอบพระอาทิตย์ตกครับครับเชฟ
ว่าอาทิตย์ตกเลยนี่นะครับเทปุ๊บใส่ปั๊บ
อ๋อโอ้โหคุณโอมถ้าคุณนี่โหเนาะ
อันนี้อันนี้จริงๆคือถูกต้องนะฮะ
เป๊ะจริงนะ เป๊ะจริงๆเนาะ อ่าขั้นตอนแรกไปแล้วนะครับ
โห เอาเอาเครื่องชั่งไหมครับ
นั้นนนไป มะม่วงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นมาเวอรี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สลับกันนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ของกูมาเอ้ยมึงเทกูเลยร้อยหนึ่งกูเอาเนี่ยอันนี้มะม่วง
เดี๋ยวของคุณ sunrise
มึงมึงเทกูเลย
ของของนู่น sunset เดี๋ยว
ร้อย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 
เออ
นี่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 อีกนี่นี่นี่
อ๋อ
นิด
นี่
โอเค
นึงนิดนึง
โอเคโอเคประมาณนั้นขอบคุณครับแลก
เออ
เอาเป็นว่า
กันแลกกัน
เทให้กันละกันเนาะ
เออ โอเค แหมมีเทให้กันด้วยอ่ะอะไรเงี้ย
อืม
นี่ตั้งใจไหมเนี่ยตั้งใจป่ะ
เอ่ อน้ำผึ้งมะนาว
อ่าน้ำผึ้งครับ
สามสิบ
นี่เลยตวงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อตวงไว้แล้ว อ่าน่ารัก
อ่า
นี่นะท่าโปรมากนะครับ
เออเออเอออุ้ยยืดอุ้ยยืดยืดยืด
เอ้า ทำไมมึงไปดูโปกูซะแล้วอ่ะ
ยืด
<laughs> เราก็ยกแขนขึ้นเออจะดูโปรขึ้น
อ๋อยกแขนขึ้น หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วไม่ทันละ
มา
อ่า
น้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อเปปเปอร์มินต์เอ่อใช่ไหม
นี่เลย ครับ
mint syrup สองปั๊ม
สองปั๊มเดี๋ยวปั๊มให้ฮะ
ครับ โอเคครับ อ่ะแขน สามสกู๊ป นี่นี่เราดูซีเรียสกันมากเลยนะฮะ <laughs> อันนี้คือรายการอะไรครับเนี่ย
รอชมอยู่เลยฮะเนี่ย
อ๋อ
เอาเลยครับ อ๋อ
อุ้ย มันสามสกู๊ปมันพอเหรอ
สักสองสกู๊ปก็ได้ครับ
โอเคครับ
ระวังเกลือนะครับ
ระวังเค็มนะ เค็มนี่แก้ไม่ได้นะ
ประมาณนี้
ไม่เค็มเนาะ
พอแล้วครับ ได้
จะเค็มได้ไงเป็นคนหวานขนาดนี้
โอเค
เออ จะไปเค็มได้ยังไง ต่อให้ใส่เกลือทั้งขวดก็ไม่เค็มหรอกใช่ไหมเออ
ต้องครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ณนนท์นะครับจะโชว์การเช็คนะฮะ
อ่ะ อ่ะโชว์หน่อย
เอ
อ๋อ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 
อ เอียงหัวนิดนึง
มีท่าที่แบบว่าเฟี้ยวกว่านี้ไหมมีท่าเฟี้ยวกว่านี้ไหม อย่าดีกว่าอ่าอันนี้คล้ายๆเหมือนอ่าเสี่ยงเซียมซี นะ เออได้อยู่ท่านี้ อ่ะโอมมีท่าเช็คแบบเฟี้ยวๆไหม ยังไงดีโอ้
อ่าโอเค ทุกคนมอง
เฮ้ยโหเท่ว่ะ เฮ้ยท่านี้ เออ
อ่
โอ้โหเฟี้ยวเลย
ได้ไหมครับ
อ่ะเจอปัญหาแล้ว
เช็คเรียบร้อยแล้วแต่คุณแกะไม่ออก
เช็คเรียบร้อยแต่ แกะไม่ออก
ยังไง
อะไรนะมันต้องมีเชฟเชฟเชฟบอกว่าต้องทุบต้องทุบต้องทุบ
ต้องทุบครับต้องทุบ
โอ้ย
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 คนละทุบเพื่อนคนละทุบทุบแบบเย็นมันเย็นมากเลยอ่ะมือแบบ
เย็นไหม
มันเย็นมากเลยมันมันมันเป็นแบบ
เย็นมากจริงๆอุ้ย
คือจริงๆถ้ายิ่งปล่อยไว้ให้เย็นจะเปิดยากมากขึ้นนะ
อ้าว
เคาะเคาะเคาะทุบทุบใช้มือทุบ
ทุบด้านข้างนะครับ
ทุบทุบด้านข้างทุบด้านข้าง เอาแล้วครับเออเปิดได้แล้ว
เอ อได้ได้แล้วนะฮะ
ทุบด้านข้าง นั่นแหละทุบแรงๆเลย
อันนี้ทุบน่ารักมากเลยครับ
แรงเลย
แก้วใช่ไหมครับ
อ่าโอเคออกแล้วเรียบร้อย นี่มาทิชชู่ครับทิชชู่ อร่อยปะ
อ่าเทแล้วนะครับ
มา เทใส่แก้วครับผม นี่ เอาสูงสูงเออ เขาบอกยิ่งสูงยิ่งเท่นะฮะ
ถ้าหกมาช่วยเช็ดด้วยนะ
เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่ เท่จริงท่าคุณเนี่ย แม่เหมือนชาชักเลยนะฮะ
หลอดไหมครับ
อ่า ตกแต่งหน้าตาสักนิดนึงนะครับ หุยดูภายนอกหน้าตาเขาสวยเนี่ยน่าดื่มมากเลยอ่ะ
ของผมครับผม Tomato Sunset ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เอาส่งเสียงให้นนท์หน่อย แหม ชิมสิ เป็นไงครับ
เหมือนเลย
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนกับเหมือนกับที่เชฟทำเลย
จริงป่ะ
จริงๆ
เฮ้ย แล้ว sunset เป็นไงครับ
เป็นไง
sunset ของณนนท์
แป๊บแป๊บหนึ่งนะขอขอ
ไหนไหนมามาดีดิ
ไม่ไม่ไม่ขอค่อยๆกลืนลงไปก่อน
อ๋อ
เออ
อุ้ยเหมาะ
ลุ้นมากเลยนะ
เป็นไง
มันกินง่ายมากจริงๆ
ใช่มัน
เหรอ
กินง่ายมากแล้ว
มันกินง่ายมันกินง่าย
มันจะออกเย็นๆใช่ไหม
ก็แล้วก็
sunset เนี่ย
เย็นๆสดชื่นแบบ อย่างที่ตามชื่อเมนูเลยครับคือถ้าเรานั่งดูพระอาทิตย์ตกแล้วเรากินเมนูนี้น่าจะแบบ feel
สบายเลย
อ๋อชิลเลย
feel feel สบายสบายโรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
คือจิบแรกที่ดื่มเข้าไปมันจะเป็นมะเขือเทศ
อ่า
จะเป็นมะเขือเทศแล้ว
เสียดาย
ครับ
มันจะมีมีกลางๆเนี่ยพอกลางๆมันจะมีเอ่อ
มัลเบอรี่ครับ
มัลเบอรี่มัลเบอรี่ใช่ไหมแล้วมันจะมีความเย็นปลายของ
อ่า
มิ้นท์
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 สดชื่น
อ๋อ
ไม่น่าเจ็บคอเลยพอเจ็บคอมันกลืนยากกินอะไรก็ไม่อร่อย <laughs> เศร้าอ่ะ
อืม
เฮ้ยได้ได้
เอางี้ เดี๋ยว ลองให้เชฟชิมดีกว่าว่ารสชาติเนี่ยตรงตามสูตรของดอยคำหรือเปล่า
ตั้ง
ครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ไหนเชฟลองชิมสิเชฟเกม
เราเราต้องเทเนาะ
ใช่ครับ อยู่เลยครับ
อ่าประมาณนี้
ครับ
อ่า ด้านล่างมีใครอยากชิมไหมครับ มีไหม โอ้ยเฮ้ยอยากอยากอยากกินด้านบนอยากกินป่ะด้านบน อยากป่ะอ๋อ อ่ะอยากกินรอแป๊บหนึ่ง อยากกินรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดื่มให้นะครับ
ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆ มันง่ายมากเลยผมว่าทำเองที่บ้านได้
ใช่
มันซื้อนี่เลยน้ำมะเขือเทศเอาไปทำเองที่บ้านได้เลย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
และส่วนผสมเราบอกเลยว่ามันง่ายเมื่อกี้เราทำให้ดูหมดแล้ว
ง่าย
สมมติว่าใครถ่ายวิดีโอไว้เมื่อกี้คือ replay ดูทำเองกินที่บ้านได้เลย
ครับ
ส่วน
อืม
ใช่
ผสมทุกอย่างดอยคำก็มีหมดด้วย
ใช่ครับ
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 ผมขโมยน้ำมะม่วงสักกล่องเลย
เดี๋ยวเขาให้เป็นแพ็คเลยล่ะ
อ่ะเป็นไงครับเชฟ
อ่ะครับเชฟลองชิมครับ
เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
รสชาติ
ลองชิมครับ
นะครับ
เป็นไงบ้าง
เชฟครับ
อันนี้คือของโอมนะครับ
ครับ ยังไงยังไง
อันนี้คือเผ็ดร้อน
โอ้โหพระอาทิตย์กำลังสวยเลยฮะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยฮะกำลังขึ้นเลยฮะ
เห็นไหม
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับตอนนี้นะ
โอ้โหรสชาติรสชาติตรงตามสูตรไหม
เป๊ะครับ
เอาเป๊ะเลยเอาส่งเสียงหน่อยส่งเสียงให้เขาหน่อยโอ้โห
เพราะว่า
สุดยอด
อันนี้อันนี้เชฟ